ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี DLPW อุบลนิว ภารกิจสำคัญระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2565
วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา นายจวัน สนานกิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวนิสากรจินารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมหารือวางแผนดำเนินงาน เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดอุบลราชธานี กับ 5 หน่วยงานได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา มอบหมายให้นางสาวชุติมาบุญเรืองศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวสรินพิษพันธ์โสรี นักวิชาการแรงงาน และนางสาวสรินประภาสายงาม เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงแนวทาง การวิเคราะห์ข้อมูลการประสบอันตรายจากการทำงานจากแดชบอร์ด ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลระบบ Zoom Meeting โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน
ต่อมาเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป มอบหมายให้นางสุภาพรสอนชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแผนปฏิบัติการ ว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดี และการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ พ.ศ. 2563 ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลระบบ Zoom Meeting โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
และตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มอบหมายให้นายธีรวุฒิกายแก้วนักวิชาการแรงงานชำนาญการร่วมออกตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการตามแผนปฏิบัติการโครงการขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานไปสู่การปฏิบัติประจำปี 2565 ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนและอำเภอน้ำขุ่นจำนวน 3 แห่งผลการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 จำนวน 3 แห่งในเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำประกาศวันหยุดตามประเพณีและข้อบังคับในการทำงานทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการออกคำสั่งตามมาตรา 139 ในวงเล็บ 3 ให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่ง
วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป มอบหมายให้นางสาวสิรินพิษ พันโสลี นักวิชาการแรงงานและคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว บูรณาการร่วมกับหน่วยบริการเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี โดยจัดนิทรรศการแจกสื่อความรู้ด้านแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งให้คำปรึกษาด้านแรงงาน และมอบสิ่งของ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้มาร่วมงาน โดยมีนายสุพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี
นายจวัน สนั่นกิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมรับฟังการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อซักซ้อมแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สจพ.ในระดับพื้นที่ ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลระบบซูมมีตติ้ง โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน
วันที่ 10 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มอบหมายให้นางสาวนิสากร จีนารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวภรดีทองวร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางธนิตาเวรุวนาธร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ ความร่วมมือในการจัดการคดีค้ามนุษย์ และคดีลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่นฐาน วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นางสาวนิสากร จีนารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมอภิปรายในหัวข้อ ความร่วมมือในการจัดการคดีการค้ามนุษย์ และคดีการลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่นฐาน ระหว่าง 5 หน่วยงาน ได้แก่ องค์กรระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน International Organization for Migration IOM สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด สำนักงานอัยการจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัด และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นางสาวนิสากร จีนารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวภรดีทองวร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางธนิตาเวรุวนาธร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รับประกาศนียบัตร ประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ ความร่วมมือในการจัดการคดีการค้ามนุษย์ และคดีลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่นฐาน ณ โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ โดยมีมิสเตอร์จอห์น ชักนอฟฟี่ ผู้ดำเนินรายการ และมิสเตอร์เอ็ดการ์ เอช แมคคอนเนลที่ 3 ผู้จัดโครงการ IOM เป็นประธาน
ฝากติดตามสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีตามที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 045255459 และ 045242440 กรณีต้องการติดต่อด้วยตนเองสามารถเดินทางเข้ามาติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ